มาครับ พุ่งเป้าไปนครพนม จากกรณีเด็กประถมป.3 โดนเพื่อนรุมทำร้าย ลากไปกดน้ำจนสลบ ถกข่าวสาวประเด็นน้ำหนึ่งจะเล่าให้ฟังครับ
จากกรณีมีผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งนำคลิปและภาพเด็กนักเรียนหญิงคาดว่าอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ในโรงเรียนแห่งหนึ่งของจังหวัดนครพนม ถูกเพื่อนรุมทำร้ายหลายคน เนื่องจากไม่พอใจที่เด็กไม่ยอมไปเอาข้าวมาให้กิน และได้มีการรุมทำร้าย ถูกเฆี่ยนตีด้วยไม้จนเป็นแผลฟกช้ำทั่วแผ่นหลัง นอกจากนี้ยังมีแผลฟกช้ำตามร่างกายหลายจุด และยังมีการระบุข้อความว่า เห็นสภาพหลานแล้วใจแทบขาด เลี้ยงมายังไม่เคยตีเลย มันจะเกินไปแล้ว เด็กอายุแค่นี้ไปเจอขนาดนี้ จนทำให้เด็กไม่อยากจะไปโรงเรียน ทางบ้านถามก็ไม่บอก จนเรื่องมันเกิดขึ้นขนาดนี้ ถ้าเกิดว่าหนูตุยขึ้นมาจะทำยังไง ทำไมหนูถึงไม่ยอมบอกว่าทั้งโดนไม้ตี ทั้งโดนจับกดน้ำจนสลบ ทั้งยังโดนทำร้ายมาหลายครั้งแล้ว ถ้าเป็นลูกหลานของคุณ คุณจะรู้สึกยังไง ถ้าโดนทำร้ายแบบนี้ และแม่ของน้องยังกล่าวต่อไปว่า ถ้าเกิดเหตุการณ์นี้เป็นลูกหลานของตนเอง คุณจะรู้สึกยังไง และแม่ของน้องยังได้กล่าวต่ออีกว่า ขอให้เรื่องนี้อย่าเงียบ ทางฝั่งแม่ของน้องจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด และในขณะเดียวกันได้มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก เรียกร้องให้ทางโรงเรียนออกมาชี้แจงข้อเท็จจริง พร้อมให้ผู้ปกครองเด็กที่ก่อเหตุออกมาแสดงความรับผิดชอบ และชดเชยเยียวยาไปจนถึงดำเนินคดีตามกฎหมายให้ถึงที่สุด เอาจริงๆนะคะ ทางโรงเรียนต้องออกมาชี้แจงได้แล้วค่ะ ว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้ยังไง ทั้งที่อยู่ในสถานศึกษาของโรงเรียน ในขณะที่น้องถูกกระทำ คุณครูที่โรงเรียนหายไปไหนหมด
มาครับ พุ่งเป้าไปนครพนม จากกรณีเด็กประถมป.3 โดนเพื่อนรุมทำร้าย ลากไปกดน้ำจนสลบ ถกข่าวสาวประเด็นน้ำหนึ่งจะเล่าให้ฟังครับ
จากกรณีมีผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งนำคลิปและภาพเด็กนักเรียนหญิงคาดว่าอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ในโรงเรียนแห่งหนึ่งของจังหวัดนครพนม ถูกเพื่อนรุมทำร้ายหลายคน เนื่องจากไม่พอใจที่เด็กไม่ยอมไปเอาข้าวมาให้กิน และได้มีการรุมทำร้าย ถูกเฆี่ยนตีด้วยไม้จนเป็นแผลฟกช้ำทั่วแผ่นหลัง นอกจากนี้ยังมีแผลฟกช้ำตามร่างกายหลายจุด และยังมีการระบุข้อความว่า เห็นสภาพหลานแล้วใจแทบขาด เลี้ยงมายังไม่เคยตีเลย มันจะเกินไปแล้ว เด็กอายุแค่นี้ไปเจอขนาดนี้ จนทำให้เด็กไม่อยากจะไปโรงเรียน ทางบ้านถามก็ไม่บอก จนเรื่องมันเกิดขึ้นขนาดนี้ ถ้าเกิดว่าหนูตุยขึ้นมาจะทำยังไง ทำไมหนูถึงไม่ยอมบอกว่าทั้งโดนไม้ตี ทั้งโดนจับกดน้ำจนสลบ ทั้งยังโดนทำร้ายมาหลายครั้งแล้ว ถ้าเป็นลูกหลานของคุณ คุณจะรู้สึกยังไง ถ้าโดนทำร้ายแบบนี้ และแม่ของน้องยังกล่าวต่อไปว่า ถ้าเกิดเหตุการณ์นี้เป็นลูกหลานของตนเอง คุณจะรู้สึกยังไง และแม่ของน้องยังได้กล่าวต่ออีกว่า ขอให้เรื่องนี้อย่าเงียบ ทางฝั่งแม่ของน้องจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด และในขณะเดียวกันได้มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก เรียกร้องให้ทางโรงเรียนออกมาชี้แจงข้อเท็จจริง พร้อมให้ผู้ปกครองเด็กที่ก่อเหตุออกมาแสดงความรับผิดชอบ และชดเชยเยียวยาไปจนถึงดำเนินคดีตามกฎหมายให้ถึงที่สุด เอาจริงๆนะคะ ทางโรงเรียนต้องออกมาชี้แจงได้แล้วค่ะ ว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้ยังไง ทั้งที่อยู่ในสถานศึกษาของโรงเรียน ในขณะที่น้องถูกกระทำ คุณครูที่โรงเรียนหายไปไหนหมด